มุกเดิมๆกลับมาอีกแล้ว มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นแบงก์ชาติหลอกลวงประชาชนให้โอนเงิน ฟังแล้วอย่าตกใจนะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย แบบแรก อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ผู้บริหารกรรมการแบงก์ชาติ เสนอสินเชื่อ หรือหลอกให้ลงทุน แบบที่ สอง ใช้โลโก้แบงก์ชาติปลอมแปลงเอกสารให้กู้ยืม แบบที่ สาม อ้างว่าแบงก์ชาติเป็นผู้อนุมัติสินเชื่อ แบบที่ สี่ อ้างว่าได้รับวงเงินจากแบงก์ชาติให้ปล่อยสินเชื่อ และแบบสุดท้ายอ้างว่าเป็นบริษัทที่อยู่ภายใต้การดูแลของแบงก์ชาติ ทุกคนได้ยินแล้วอย่าเพิ่งเชื่อนะ เพราะว่าแบงก์ชาติเขาไม่มีนโยบายทำธุรกรรมกับประชาชนโดยตรง ย้ำว่าไม่มีนโยบายทำธุรกรรมกับประชาชนโดยตรงนะ ดังนั้นใครมาแอบอ้างเป็นแบงก์ชาติ อย่าเพิ่งรีบเชื่อเด็ดขาดเลยนะ ให้มีสติคิดก่อน และที่สำคัญที่สุดห้ามให้ข้อมูลส่วนตัว และกดลิงก์ที่ไม่รู้แหล่งที่มาเด็ดขาด เช็ครายชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตจากแบงก์ชาติได้ที่ บี โอ ที License Check ถ้าสงสัยอะไรให้โทรไปสอบถามที่แบงก์ชาติโดยตรงเลยนะ ที่เบอร์ หนึ่งสองหนึ่งสาม รู้เท่าทันมิจฉาชีพเงินในบัญชีปลอดภัย